สวัสดีครับ ผมนำไม้ยิงปลายโสครับ มาเบิ่งงาน พันท้ายไม้ ดำๆจังซี่ครับผม เบิ่งเอาเองครับไม้หยัง งานจะเป็นงานเอ่อสั่งทำนะครับ งานตัวนี้เป็นไม้ของลูกค้าครับ ลูกค้าเอาไม้มา ผมก็จะเฮ็ดเป็นแค่ตัวพันท้ายครับ งานนี้จะ เป็นพันท้ายสาม ชุดนะครับ แต่ตอนนี้แล้ว เสร็จแล้วสองพันท้ายครับ งานก็จะเป็น ตามแบบลูกค้าครับ ตัว ข้างบนน่ะเป็นแบบของลูกค้าครับ แต่ตัวข้างล่างนี่ก็ลูกค้าว่าเอาแบบ ของผมเลยครับจานให้ได้ครับ งานใหม่ก็ดำๆจังซี่ครับ เป็นงานลงน้ำมันนะครับ งานตัวนี้ ครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ งานเป็นงานลงน้ำมันนะครับไม้ดำๆครับ ส่วนราคาก็ ไม้ลูกค้าร้างลูกค้าคือผมอ่าเฮ็ดเป็นแต่ พันท้ายซื่อๆก็ราคาอยู่ที่หนึ่งพันนะครับ งานก็จะ ประมาณนี้นะครับ งานดำๆ เป็นอ่าสีของเนื้อไม้เองนะครับ ผมบ่ได้ลงอ่าผมบ่ได้เอาผมบ่ได้ย้อมสีย้อมหยังนะครับ ตัวนี้เป็นงาน เนื้อไม้เองครับ สำหรับลูกค้าอยากได้ไม้ตัวใดก็หามาครับ แบบมีให้เลือกอยู่ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบของที่ลูกค้าหามาก็ ถ้ารายละเอียดบ่หลายอ่ะผมก็พอเฮ็ดได้อยู่ครับ ครับสำหรับใครที่สนใจก็ สามารถติดต่อได้เลยครับ บ่ว่าจะเป็นทางเพจ ช่างเบิร์ดหน้าไม้ยิงปลา หรือเป็น เฟซบุ๊ก พระดอนสิงห์ทองครับ ครับผมขอบคุณครับ